ครับ
ตัดสินใจอย่างรอบนี้
<laughs>
เขาก็เดินต่อ
ครับ
ก็เกิดเหตุการณ์อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดใน2-3 วันแล้วก็เกิดสุญญากาศพระองค์ท่านก็เสด็จลงมา
ครับ
ก็ได้อนันต์ปัญญารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับซึ่งช่วงนั้นพี่น้องอาจจะระลึกได้ว่าตั้งแต่ 17 ถึงวันที่ 21 ในช่วงพฤษภาปี 35 บริเวณด้านในของกรุงเทพมหานครปิดหมดเลยนะครับร้านค้าแถวเยาวราชแถวสำเพ็งแถวป้อมปราบศัตรูป้ายพระนครเหล่านี้ปิดหมดเลยครับธุรกิจไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้เกิดสุญญากาศจริงๆครับ
ดังนั้นวันนี้ถ้า 312 คนรักชาติห่วงใยประเทศจริงประเทศชาติจริงตามที่พูดท่องบนกับประชาชนหรือหลอกประชาชนมา ก็ต้องลาออกเมื่อศาลชี้อย่างนี้ เมื่อลาออกก็จะเกิดสุญญากาศทั้งในอำนาจนิติบัญญัติและบริหาร ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะเป็นสถานการณ์ที่พระองค์ท่าน ก็ต้องเมตตาเสด็จลงมา แต่เมื่อทุกคนยังอยู่และยัง
คาอยู่
จะไล่ศาลอีก บ้านเมืองก็ขาอยู่นี่ในทางการอยู่
จริงๆแล้วการที่เขาออกมาไล่ศาลเนี่ยถ้าอาจารย์วัฒน์ฟันธงได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นความเป็นไปได้หรือมันเป็นทางแห่งความตายของนักการเมืองเหล่านี้
แต่พฤติ คือประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ไล่พวกเขาได้
ครับ
เพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย แต่พวกเขาเนี่ยเป็นรัฐบาลเป็นสมาชิกรัฐสภาเป็นสองในอำนาจของอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนคุณจะมาไล่อีกอำนาจหนึ่งได้ยังไงคณะอีกอันหนึ่งเพราะคณะที่เขามีความชอบธรรมที่จะทำฉะนั้นก็กลายว่าเจตนารมณ์จิตสำนึก เป็นกบฏ
ครับ
เข้าข่ายผิดประมวลกฎหมายอาญาล้มล้างอำนาจตุลาการนะ
มาตรา 11 มาตรา113ครับที่เข้าข่ายฐานกบฏที่ล้มล้างการปกครองนะครับ
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะ ถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นในไอ้สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดชั่วโมงนี้แล้วเนี่ยมันจะจบยังไงอย่างเป็นทางการเมื่อเขายังไม่ยอมออกจากอำนาจนี่
ครับ
ด้วยตัวเขาเองมันก็ต้องมีใช้กลไกชี้ว่าอย่างเป็นทางการว่าเขาหมดอำนาจแล้วมันก็เหลือปปช.กับกองทัพแห่งชาติปปช.จะชี้ฐานะประพฤติมิชอบซึ่งตอนนี้ได้รับเรื่องแล้วมีคนเอาเรื่องไปใส่ปปช.ส่วนกองทัพแห่งชาติก็จะชี้อย่างเป็นทางการฐานะความมั่นคงปลอดภัยแห่งราชอาณาจักรไทย
ครับ
ซึ่งมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 วันนี้เอาเรามาดูส่วนปปช.ก่อนปปช.ก็อีลาค่าอีลม ก็บอกว่าเคยตั้งอนุพิจารณาแล้ววันนี้จะตั้งคณะใหญ่อะไรจะไปพิจารณาวันที่ 26
ครับ
นะ
ยืดเวลาออกไป20
ศาลชี้ คำวินิจฉัย
วันที่20ครับ
ไอ้ปปช.แทนที่จะรีบเพราะว่าบ้านเมืองจะมีปัญหา
ดำเนินการ
อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะพิจารณา คุณดูว่าปปช.เป็นยังไง ปปช.เป็นอย่างนี้ไอ้เจ้าคนในรัฐบาลมันก็รู้ปปช.ลังเลมันก็ใส่เลยปปช.ทำไมต้องรีบ26อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอะไรเรื่องอย่างนี้พิจารณาเพราะไอ้พวกนี้มันคิดว่าถ้าอยู่ในอำนาจต่อไปอีกแต่ละวันแต่ละวันมีความหมายเพราะแต่ละวันแปลว่าทุจริตโกงกินจากการใช้อำนาจวันละประมาณ1,000 ล้านทั้งนั้น อยู่ต่อ1วันกูได้ 1,000 ล้านอยู่ต่ออีก1วันกูได้ 1,000 ล้านก็ซัดปปช.
ครับ
ฉะนั้นยังไม่รู้เลย26นี้ปปช.จะชี้ได้หรือเปล่า ทั้งที่ถ้าเป็นผมคิดแล้วจริงๆปปช.ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเอาแค่คำวินิจฉัยที่ศาลชี้มาเป็นประเด็นประเด็นไปเทียบกับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเช่นปลอมแปลงเอกสารผิดมาตราไหน โทษเท่าไร
ชัดเจนหมดแล้ว
โหวตแทนกันผิดตรงไหนอะไรต่ออะไร157ผิดตรงไหนอย่างไรประเด็นอะไรบ้างก็กำหนดโทษได้
ซึ่งเรื่องนี้ปปชเอง
แล้วยังไปออกแถลงการยังเป็นทางการซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจตนารมณ์ไม่ใช่ประมาทไม่ใช่หลงผิดแล้วเจตนารมณ์จะกบฏ
เจตนาเลยครับ
จะล้มล้างอำนาจตุลาการผิดข้อหากบฏโทษเท่าไหร่ก็ชี้มูลเลย
ครับ
ไม่ต้องไต่สวนแล้วชี้มูลความผิดโดยเอาพฤติกรรมที่ศาลชี้ไว้ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผูกพันปปช.ไปเทียบเคียงความผิด มีมติตรงนี้เมื่อไหร่หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อนั้นก็จะเกิดสุญญากาศนี่คือปปช.ทำได้เป็นทางการแล้วก็ส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดฟ้องต่อศาลอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองศาลจะพิจารณาคดีอาญานานเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่พวกนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เกิดสุญญากาศอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ ครับ
บ้านเมืองจะได้เปลี่ยนผ่านได้ นี่คือปปช.ลังเลอยู่
ครับ
ขอตีกันเชียงรอวันที่26ค่อยว่ากัน
ซึ่งความช้าหรือความเร็วของปปชมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าข้อเท็จจริงปรากฏชัดหรือไม่ในเมื่อในคราวนี้รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้และไต่สวนให้เรียบร้อยแล้วข้อเท็จจริงก็ปรากฏชัดแล้วเพียงแต่ปปชหยิบเรื่องขึ้นมาแล้วก็ดูตามข้อเท็จจริงออกมาบอกความผิดมันก็สามารถชี้ได้เลยโดยที่กฎหมายก็คุ้มครองการชี้ของปปชด้วย
นี่คือประเด็น ใช่ ใช่ เพราะศาลรัฐธรรมนูญก็จะปรับกับรัฐธรรมนูญแต่ปปช.ต้องไปปรับกับประมวลกฎหมายอาญา
ครับ ครับแค่นั้นครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเมื่อศาลก็ปรับกับรัฐธรรมนูญไม่ชอบแล้วก็ทำไม่ชอบแล้วแล้วพฤติกรรมที่ไม่ชอบนี่มีประเด็นอะไรๆเต็มไปหมดแล้วป
ผู้กระทำความผิดครับ
ปช.ก็ไปปรับปปช.ยังเปิดประชุมไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> เพราะจริงๆ312คนก็ปรากฏชัดแล้วคนเหล่านี้เป็นคนลงมติแบบไม่ชอบ ครับ แล้วก็มีประเด็นที่มีการพูดถึงตอนนี้ก็คือ
ฉะนั้นเมื่อปปช.มันไม่ได้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
บ้านเมืองก็ยังไม่จบเป็นทางการคุณเห็นไหมแต่ประชาชนนี่เขาแสดงเจตนารมณ์ฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยแล้ว เขาต้องการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงตามมาตรา70ประชาชนก็ทำหน้าที่เขานะเขาไม่ได้ทำแบบเขาคล้ายๆว่าจะแกล้งจะกลั่นแกล้งอะไรไม่มีนะประชาชนก็ทำหน้าที่รัฐธรรมนูญเขียนให้ทำหน้าที่
ครับ
วันนี้ไอ้กลไกซึ่งจะใช้อำนาจคือปปช.กลไก องค์กรบริหารอิสระเนี่ย มันก็อีลาใครล้มอยู่เนี่ย ไอ้ฝ่ายนักการเมืองก็ได้ทีมันก็ใส่ปปชเฮ้ยทำไมเร่งเปิดอะไรเพื่อประวิงเวลาไปจะไปวิงกี่เดือนกูก็อยู่ได้ต่อไปนี่คือประเด็นของมัน เมื่อเป็นอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องมาพูดถึงกองทัพแห่งชาติ อีกองค์การหนึ่ง
ครับ
ถามว่าทำไมกองทัพแห่งชาติมีสิทธิ มีหน้าที่ มีอำนาจที่จะประกาศกฎอัยการศึกได้ อ้าวเมื่ออย่างนั้นเราก็ต้องมาพูดถึงเหตุและผลว่ากองทัพแห่งชาติจะเป็นอย่างไร
ครับ
กองทัพแห่งชาติเกี่ยวข้องกับสังคมไทยเนี่ยตั้งแต่คุณยังไม่เกิดเนี่ยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาคนไทยติดในภาพว่ากองทัพ ทำได้แต่เพียงเอารถถังออกมาทำการรัฐประหาร รัฐประหารแปลว่า ทำลายรัฐบาลทิ้งรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
คำมันแปลง่ายๆคือ
ประหาร
ประหารรัฐบาลทิ้ง
รัฐบาล
แต่น้องกิฟว่าจะทันในช่วงปี2549
ประหาร
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่มีการปฏิวัติ
เสร็จเรียบร้อยพอ ทำสำเร็จรัฐกองทัพก็ตั้งรัฐบาลเอง ไปโปรดเกล้าเหมือนกัน คนไทยก็ติดว่าทหารเป็นเผด็จการ ทหารออกมาเมื่อไหร่ก็คือเผด็จการ เผด็จการโดยปืน
ค่ะ
แต่วันนี้คนไทยกำลังเข้าถึงมิติเมื่อก่อนคนไทยเนี่ยจะรู้สึกรับไม่ได้กับคำว่าเผด็จการและเผด็จการมีกลุ่มเดียวเท่านั้นที่เป็นคือกองทัพโดยปืน
ครับ
ประชาชนไม่เคยคิดเลยว่านักการเมืองจะเป็นเผด็จการได้
ซึ่งคิดไม่ถึงฮะ
แต่วันนี้ประชาชนถึงแล้วอ๋อไอ้นักการเมืองเป็นเผด็จการมันแสบกว่าทหารเยอะ เพราะมันโกหกปิ้นป้อนหลอกลวงมันพูดจาได้ทุกเรื่องทหารเขา ผู้นำยุคเก่าๆเขาไม่ทำนะ
เขายังไม่ครับ ครับ
เขาเป็นเผด็จการเขาก็บอกเป็นเขาไม่กระล่อนปิ้นป้อนแต่นักการเมืองกระล่อนปิ้นป้อนแล้วก็การโกงกินคอร์รัปชันเนี่ยโอ้โห แสบเลยวันนี้มันเป็นเผด็จการซึ่งประชาชนเรียกว่าเผด็จการจากการเลือกตั้งเผด็จการจากรัฐสภาเผด็จอะไรๆก็แล้วแต่จะเรียกแล้วยังซวยหนักเข้าไปอีกประเทศไทยมาจากทุนสามัญทุนสามัญแปลว่าอะไรมันโกงกินมาหมดเลยไอ้เงินพวกมันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราก็ต้องมองมาว่า ลึกเข้าไปอีกว่าถ้าเราคิดแค่นี้ทหารจะทำอะไรได้ไหมประชาชนก็รับไม่ได้อีกเพราะว่าทหารก็คือเผด็จการเอาเผด็จการมาไล่เผด็จการก็พอกันประชาชนจะคิดอย่างนี้
ครับ วันนี้สถาบันการศึกษาแล้วก็ข้าราชการอดีตท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยกำลังเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็จะรวบรวมกันที่สนามม้านางเลิ้งนะครับจะเดินไปร่วมท่านใช้คำพูดว่า
บางส่วนนะ
สมัยก่อนเป็นเผด็จการทหารวันนี้เป็นเผด็จการรัฐสภาจากกลุ่มทุนสามัญครับ
นะ
ครับ
อ้าวตอนนี้ก็มันก็มาอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่จริงๆเนี่ย ลึกเข้าไปในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข ทหารเป็นใคร ทหารวันนี้สวมหมวกสองใบ หนึ่งตอนถอดเครื่องแบบก็เป็นประชาชน
เป็นพลเรือน
ค่ะ
อ้าว
<laughs> ครับ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทหารไม่ได้ถูกบังคับว่าคุณไปไหนคุณจะนอนอะไรคุณต้องใส่เครื่องแบบ
แบก
ใช่ค่ะ
ตลอดเวลา
<laughs> ครับ
ทหารมีสิทธิ์ใส่ชุดนอนมีสิทธิ์ใส่เสื้อเชิ้ตมีสิทธิ์อะไรก็เป็นประชาชน
ค่ะ
เวลาทหารแต่งเครื่องแบบไปทำงานก็เป็นทหาร
ค่ะ
ฉะนั้นที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้หน้าที่ของประชาชนก็เป็นหน้าที่ทหารฐานะประชาชน กับหน้าที่ทหารฐานะทหาร
ครับ
เขียนแล้วคนละมาตรา
สองสถานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นทหารนี่เป็นประชาชนแล้วก็เป็นทหารด้วย กินเงินเดือนประชาชน ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกเพื่อจะได้เปลี่ยนกองทัพแห่งชาติเป็นกองทัพของประชาชนเป็นกองทัพประชาชนให้ได้ เราต้องเปลี่ยนความคิดเราด้วยไม่ใช่ประชาชนมาตั้งแง่ตั้งงอนทหารทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องคิดว่าวันนี้ เราจะต้องทำความเข้าใจเราครั้งสำคัญด้วยตัวเราเองเหมือนกันกับตัวเราไม่ใช่กับทหารนะว่าทหารคือประชาชนบวกกับทหาร แล้วก็ผู้นำก็คือพลเอกประยุทธ์ เขาถึงตรงนี้เหมือนกัน เขาถึงบอกว่าต่อไปนี้ ทหารนอกเวลาราชการไปชุมนุมกับประชาชนได้
โอ้ทหารเรือนี่น่าปรบมือมากเลยครับผบ.ทรนี่ประกาศเลยว่าทหารก็คือประชาชนนอกเวลาก็สามารถไปร่วมได้ชัดเจน
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ก็กลายว่าแทนที่ฝ่ายประชาชนที่บอกว่าก้าวหน้ายังแพ้ความคิดของผู้นำทหาร
ครับ
ที่มองว่าทหารก็คือประชาชน
บางใหญ่ ครับ
แต่ ฝ่ายก้าวหน้าของประชาชนบางส่วนยังคิดว่าทหารคือคณะเผด็จการรัฐประหารอย่างเดียวซึ่งไม่ใช่
กลัวจะเป็นเผด็จการทหารเหมือนเดิมก็มีความระแวงครับ
ถูกไหม ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันก็เลยกลายว่าถ้าเราทำความเข้าใจตรงนี้ได้สลายความคิดได้เราก็ต้องสนิทใจกับทหารว่าเขาเป็นกองทัพเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยตามประชาชนต้องการได้ และทหารก็มีหน้าที่เฉพาะเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเลยว่า กองทัพ